ไอ เอส โอ หรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมในการผลิต ไอ เอส โอ คำว่าเลือดนิกเกิลก็คือซาวแปดไม่ต้องถึงสี่สิบห้าหรอกเดี๋ยวเฉยกล้องหน้าแล้วเนี่ย กูยังไม่ได้ขยับอะไรนั่นในหน้าจอสัมผัส ดูนะ เห็นหน้ากูยังอ่า กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมกูทำงานอยู่ใน ไอ เอส โอ ฝรั่งสองคนเป็นผู้หญิง หนึ่งในนั้นคือคนไทย และทำงานด้านผู้พิพากษา แล้วดูดีๆนะกูอดิศักดิ์ ธานีเนียมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชดูดีๆนะนะ กูรายงานตัวไปแล้วนะ ใหญ่กว่าผู้พิพากษา ทั่วไปนะสามคนนะ นะสามคนนะ แล้วเอาผลสอบออกมาดูสิ ตั้งแต่ปอขี้ไก่ จนไปถึง ปอตรีที่กูเรียนจบมาวันนี้นะนะอย่าเรื่องมากนะกูไม่เซ็นรับรองอะไรทั้งนั้นมึงจะจ้างใครก็ช่างกูไม่เซ็นรับรอง นี่คือกล้องกล้องหลังนะ กูไม่ได้สัมผัสหน้าจอนะ กูกลับหน้าจอทีนี้อ่า กูไม่เซ็นรับรองมึงจะไปจ้างใคร มึงจะไปจ้างใครกูพูดแค่นี้แล้วกูแชร์ไปก่อน